တော်မှာตาတော်မှာต่อแลตีสักกล่องเล็กนี่กูอต้องปลดต่อนตินเบิดฉินเน่บ่หนูเปม่ะอ่ะพิง သူနေမကမ်းသာတော့မှအင်စာပို့တယ်သူအစ်စ်မကမ်းသာတော့မှကျွန်တော်သူနေစကားပြောတယ်မိုးရွာတာတော့မှကျွန်တော်အလုပ်သွားလုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီလိုပုံစံလေးတွေကိုထိုက်လို့ဘယ်လိုသုံးလို့ရလဲဆိုတာကိုသင်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီတော်မှတတော်မှတော့လဲဒီစက္ကလုံးကိုထိုက်လို့ဘယ်လိုပြောလို့ရလဲဆိုတာကိုအရင်ကြည့်မယ်နော်ဒီစက္ကလုံးကိုထိုက်လို့ကျွန်တော်တို့မဲဝါလို့တော့လို့ရတယ်တာမမဟုတ်ถึงမဲဝါလို့တော့လို့ရတယ်အစင်ပြေတာနဲ့တော့မှမဲဝါถึงမဲဝါ အပြင်တော့တီတီရပြီဥပမာစာကြောင်းနဲ့ကြည့်မယ်ပေါ့နော်မြန်မာလိုကျွန်တော်တို့အရင်ကြည်ရအောင်မိုးရွာတာတောင်မှကျွန်တော်အလုတ်သွားလုတ်တယ်ပေါ့နော်မိုးရွာလေဆိုတဲ့စာကြောင်းနဲ့ကျွန်တော်အလုတ်သွားလုတ်တယ်ဆိုတဲ့စာကြောင်းကိုကြားထဲမှာတောင်မှဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ဆက်ထားတာဟုတ်တယ်နော်မိုးရွာတာတောင်မှကျွန်တော်အလုတ်သွားလုတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးပုံစံ ဟုတ်တယ်နော်မိုးရွာတာတောင်မှကျွန်တော်အလုပ်သွားလို့တဲ့ထိုင်းလိုပြောမယ်ဆိုရင်လည်းပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီထင်မဲว่าမဲဝါဆုဒက်စကလုံကိုအရင်စမယ်ပြီးမှပထမစာကြောင်းကိုရေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်ထင်မဲဝါမဲဝါပြီးတော့ပထမစာကြောင်းကိုရေးမယ်ဒီထည့်ရမယ်နော်ပြီးရင်တဲ့ဒုတိယစာကြောင်းပြောတဲ့ချိန်မှာတဲ့ပြုတ်လို့တက်လို့ကိုရေးမယ်ပြီးတော့ကော့ဆိုတဲ့စကကလုံကိုရေးမယ်ပြီးမှကျန်တဲ့အပိုင်းကိုရေးမယ်ဒီမှာ patterns လေးရေးပေးထားမယ်နော်ဒီအတိုင်းတုံးကြည့်လို့ရတယ် อุป,ปมาอาชถิโมยาดาเต่ามาดูอลรมณ์ตาเล่เาเดลูพโยเมสซนถึงแม้ว่าฝนตกอย่างไงเนาะฝนตกสุดาการมยาร์เดถึงแม้ว่าฝนตกโมยาดาเต้ามาดูอารมณ์ตาเล่าเดเขาพิโลเตลูพิโดจาเทมก็สุดสเกลงเทมเขาก็อาลมณ์ตาเดไปทำงานยางนนังไงเนาะถึงแม้ว่าฝนตก เขาก็ไปทำงานตีฮากุตตงแต่ตัวเมลูทีนเนี่เนาะทั่วประมาสซาเจ้าเนจเจ้าในปิยาเมนโตตีชาเลยยาตัวเอา้าเนาะตะคู่กันนิมัก้าวดาตอามาตู่เองซาปูเดโลโบยอเมนสุวนยิ่งเป็นโรบยอโลยาเลยนนิมัก้าวดาตอามาสุวนไดสซาเจ้ากัยไอเอ็นจิเมเนาะถึงแม้ว่าแม้ว่าเขาไม่สบายตู่นิมัก้าวูบอกเนาะถึงแม้ว่าเขาไม่สบายตู่นิมัก้าวดาตอามา เขาก็ส่งการบ้านตู้เองสาปูเดพอรีเนาะตัวเองสาปูเดส่วนใหญ่เขาส่งการบ้านบอกเนาะตินยามาพี่เราได้อ,อยู่อานเตมาโก้สุดท้สักกรุงเทนลยอย่งเม้นเขาก็ส่งการบ้านยังไงเนาะถึงแม้ว่าเขาไม่สบายเขาก็ส่งการบ้านตูวนิมากาวนาเตอมาตู้เองสาปูเด နံမေနော်နောက်ထပ်တစ်ကြောင်းကြည်ရအောင်သူအကြိမ်မကောင်တာတောင်မှကျွန်တော်သူ့ ਨੇ စကားပြောတယ်လို့ပြောရင်ဘယ်လိုပြောလို့ရလဲပေါ့နော်အရင်ဆုံးသူမဲว่าဆွေစကားလို့เนี่ยအရင်စာမယ်နော်သူမဲว่าသူအကြိမ်မကောင်ဘူး เขานิสัยไม่ดีอย่างนาะเขาสซดากาตูนิสัยอาเจนไม่ดีมาเกาบูถึงแม้ว่าเขานิสัยไม่ดีตูอาเจมมาเกาดาเต่ามาเนาะจะเนอะตูในสกาปโยเลยเนาะจะเนอะกผมจาเทมาก็สุดสกลุ่นเลยเทไหมผมก็ตู้ในสกาปิโอเลยส่วนใหญคุยกับเขาอย่างนาะคุยกับเขาถึงแม้ว่าเขานิสัยไม่ดีแม้ว่าเขานิสัยไม่ดีผมก็คุยกับเขา อย่างนีเนาะตีเติงจางน์โนเปลี่ยมโจจีอาเอาถึงแม้ว่าฝนตกผมก็ไปทํางานถึงแม้ว่าเขาไม่สบายเขาก็ส่งกันบ้านถึงแม้ว่าเขานิสัยไม่ดีผมก็คุยกับเขาอย่างนีเนาะตีชาลีตติมตาตัวแหมโลเทียนบาได้กุบโยชในสาเจ้าในจางกูตีแม้ว่าถึงแม้ว่าสวยสกิโลเนี่ยตัวบิดด์เติมพิวจีบาโน่ตะเก็นเล็ดนตัวเติมพิวานังจูซาบาตามาเป็นมันมีเม็ดตัวแต่ละมแบบเชื่อใจเนาะตีเนตัวกอดตีลาบะเบน